บุษบาริมทาง ชื่อพื้นเมือง บุษบาริมทาง ชื่อวิทยาศาสตร์ อะซิสเตเซีย แกงเกติกา ชื่อวงศ์ อะแคนทาซีอี ลักษณะวิสัย ไม้พุ่ม ลักษณะเด่นของพืช ลักษณะของใบมีลักษณะเป็นใบเดี่ยว รูปไข่หรือรูปหัวใจ ขอบใบเรียบหรือเป็นคลื่นเล็กน้อย โดยขนาดของใบค่อนข้างใหญ่ มีสีเขียวสดและผิวมัน ลักษณะของดอกมีขนาดกลางถึงใหญ่ สีดอกมักจะเป็นสีม่วงอ่อนหรือสีขาวอมม่วง โดยดอกจะออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง และมีรูปร่างคล้ายระฆังเล็กๆ หรือท่อ โดยทั่วไปดอกจะบานในช่วงฤดูร้อนถึงฤดูฝน ลักษณะการเจริญเติบโตเป็นพืชไม้เลื้อยที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว สามารถเลื้อยและแพร่ขยายไปได้ไกล พืชชนิดนี้มักเติบโตในพื้นที่ที่มีความชื้นและแสงแดดเต็มที่ ระบบรากและการขยายพันธุ์ เป็นรากตื้นที่มีการเจริญเติบโตในดินที่ไม่ลึกมาก การใช้ประโยชน์ เป็นพืชที่ใช้ปลูกเพื่อประดับสวน เนื่องจากมีดอกที่สวยงามและการเจริญเติบโตที่รวดเร็ว บริเวณที่พบหน้าซอยบ้านพักอาจารย์